สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่350แล้วนะครับมีพระสวยๆ22รายการมานำเสนอนะครับ20รายการและก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนท้ายคลิป21กับ22นั้นเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะ นะครับก่อนจะรับชมนะ ก็นี่เลย ปึ้งเข้าไปแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ 0939652361 นะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้ก็ไปปั้งก็ไปนี่ไลน์ชื่อหมูนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะส่งลงคลิปทุกวันนะครับตี 4กับบ่าย 2นะครับ ส่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับส่งประมาณไม่เกินบ่ายโมงนะครับ หลังจากบ่ายโมงนั้นผมจะเป็นส่งของบ่ายโมงอีกวันนะครับแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมส่งทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดไม่มีเทศกาลนะครับถ้าผมไลฟ์ผมส่งทุกวันนะครับ ไม่มีติดธุระไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์ โทรหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับเข้าห้องน้ำอยู่ก็จะออกมารับนะครับเริ่มรายการที่1เลยนะครับ ของ EP ที่350ในเปิ้งเข้าไป สมเด็จเนื้อเก่า ปึกปักจัดจ้านมากเลยนะครับนี่ พอถ้าบอก ใหม่เขาก็ไม่ซื้อเก่าเก่าไว้ก่อนนี่รายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เหมือนเดิมครับ สภาพผ่านการใช้แต่พระนี้มีชำรุดนะครับนี่ผมว่าแตกข้างเลยนะ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับเขาต่อกาวไว้นะครับเป็นรายการที่2นะครับ สมเด็จชำรุดเยอะนะครับวันนี้ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้มีลานนะครับ แต่เป็นพระพิมพ์เหมือนเป็นจะเป็นปี17นะครับเป็นสมเด็จ17นะครับมีลานนะครับ เลาะมาเลยนะครับ มีรอยลานนะครับลูกค้าดูตามสภาพเลยนะ เพราะไม่ได้แกะมาจะหลุดขนาดไหนนี่ผมไม่รู้นะครับแต่มีรอยลานนะครับมีรอยลานหมายเลขที่3นะครับ หมายเลขที่4เป็นพระปิดตานะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ อุ้ยตะกั่วมั้งครับเดี๋ยวดูอีกที มันออกเนื้อชินนะครับเป็นออกเนื้อชินนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับรายการที่4นะครับเป็นปิดตานะครับเลี่ยมโบราณมาเลยนะ รายการที่5ก็เป็นพระหล่อนะครับ เป็นพระหล่อทองเหลืองหลวงพ่อทบนะครับนี่ หลังหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่นะครับ หล่อทองเหลืองตะไบก้นนะครับนี่รายการที่5 รายการที่6เป็นผ้ายืนนะครับลงบอลทองนะครับเป็นผ้าเนื้อดินนะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ เป็นลงบอลหรือว่าลงรักนี่ผมมี มันออกเหลืองๆแดงๆนะครับแต่เป็นผ้าเนื้อดินแล้วกันนะ ตามสภาพไปเลยนะครับไม่รู้ที่นะครับ รายการที่7พิมพ์ทรงนี้เขาก็ น่าจะเป็นพิมพ์โมคคลานะครับ น่าจะเป็นพระสายปิลันนะครับปิลันวัดระฆังนะครับ มีรอยบนนะครับนี่ มีรอยไปมองเห็นเนื้อในเลยนะครับรายการที่7นะครับ รายการที่8ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับเนื้อดินนะครับมีแหว่งข้างนะครับแต่ศิลปะสวยงามนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับรายการที่8นะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ พระพิฆเนศนะครับ รายการที่9เป็นพระยอดขุนพลนะครับเนื้อดินนะครับ มีลาลักษณ์นะครับไม่ทราบที่เหมือนกัน นี่นะครับรายการที่9อันไหนรู้บอกรู้อันไหนไม่รู้บอกไม่รู้เนาะเพราะไม่ใช่ Google ถึงจะรู้ทุกอย่างนะนี่ครับรายการที่9รายการที่10เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับ เนื้อดินเผานะครับนี่ งบน้ำอ้อยเนื้อดินเผานะครับนี่ครับรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระ คำข้าวนะครับหลวงพ่อชินราชหลังฤาษีลิงดำเป็นพระหรือพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ลงทองด้านข้างด้านหลังนะครับด้านหน้าไม่ได้ลงนะครับ เป็นพระคำข้าวฤาษีลิงดำนะครับหมายเลขที่11นะครับ หมายเลขที่12เป็นเบี้ยแก้นะครับ มีอุด ผงที่ ตัวหอยนะครับเดี๋ยวลองเขย่าดูนะครับ เขย่าเหมือนมีทรายเสกอยู่ด้านในนะครับไม่ใช่ เป็นน้ำหรือว่าเป็นประหลอดนะครับเหมือนคล้ายๆทรายเสกนะครับ เช็ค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 นะดังอย่างนั้นนะ รายการที่13เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ แต่องค์นี้ค่อนข้างเล็กนะครับไม่รู้ว่าเป็นออกที่ไหนอะไรยังไงนะไม่รู้ว่าใช่หลวงพ่อปานไหมแต่ทรงเขาเหมือนหลวงพ่อปานนะครับเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับ พิมพ์ขี่เม่นองค์จะเล็กลงมานิดนึงนะครับรายการที่14เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อออกชมพูนะครับพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ปิดตามือเดียวนี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อขำนะครับ เป็นพิมพ์ปิดตาหลวงพ่อขำนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับปิดตาหลวงพ่อขำเนื้อสีนี้ส่วนใหญ่เจอสีดำนะ รายการที่15เป็นพระปิดตานะครับ จะมีแหว่งข้างนะ เป็นปิดตาองค์ใหญ่เลยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลังยันครบสูตรนะครับ แต่นี่มีกระเทาะตรงนี้นะครับ รายการที่15นะครับ เนื้อหา ชัดเจนนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ รายการที่16เป็นพระ พิมพ์รัศมีนะนั่งแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนื้อหาออกเป็นเนื้อผงนะครับด้านหลังมีจานแต่ว่ามองไม่ชัดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงว่านประมาณนั้นนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระพุทธนะครับ ศิลปะสวยนะครับศิลปะคล้ายทางเหนือนะครับเป็นพระพุทธพระกุนะครับผมไม่ทราบที่นะรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระยอดขุนพลเนื้อดินนะครับ นี่ก็ไม่ทราบที่นะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับสีสันสวยงามนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับบางคานนะครับนี่ เป็นหล่อตะไบก้นนะครับหลวงพ่อเงินบางคานนะครับนี่นะครับ รายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระ หลวงพ่อโตกุวัดป่ามะม่วงนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อโตกุวัดป่ามะม่วงนะครับรายการที่20นะครับนี่นะครับ รายการที่20ครับ รายการที่21เป็นรายการพิเศษนะครับผมดูว่าเขาเป็นงั่งนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษพิเศษหน่อยนะครับอันนี้มันแปลกๆนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ นั่งเข่ายาวเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับผมเอาที่300 บาทนะครับศิลปะแปลกดีนะครับ เป็นของมหาเสน่ห์นะครับเมตตานะครับรายการที่21นะครับนี่นะครับ รายการที่22ก็เป็น คล้ายๆเป็นประหลัดขิกนะครับ นี่นะครับยืนนะครับนี่ เป็นของเมตตานะครับพวกนี้ไม่ได้เป็นของทะลึ่งนะแต่ผมไม่รู้ออกที่ไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการที่22นี่ก็เอาที่300 บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งทุกรายการนะครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ